ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ประเทศไทยก็ทั้งฝนทั้งหนาวครับ อากาศเปลี่ยนแปลงกันบ่อยนะครับ รักษาสุขภาพด้วย ครับสำหรับคนที่เมืองไทย ทางยุโรปก็รู้สึกว่าหนาวแล้วนะครับ เห็นคลิปเพื่อนๆในแต่ละท่านที่ลง ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ทางเยอรมันก็รักษาสุขภาพครับ เดี๋ยวจะป่วยไม่สบาย จะปวดกระดูกเนาะ มะเขือคงโตแล้วแหละ ป่านนี้แล้ว ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ เป็นห่วงเสมอ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ ซอยผมสั้นลงแล้วนะนิดนึง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม ที่ชีวิตของ พี่พรานเราเนาะ ในการดำรงชีวิตในป่า ในป่าไม่ใช่จะจับแต่สัตว์ทานอาหารนะครับ แต่เราต้องเอาผักเอาหญ้ามาเป็นอาหารได้ ก็มีหลายอย่างนะ การเรียนรู้ ประเทศไทยมันมีพืชพันธุ์อาหารเยอะแยะ โอเคเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บ ผัก กูดกันครับ มาทำอาหาร ก็ ช่วงนั่งพักก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในเป้ของผมนี้ สัมภาระที่ผมแบกมานี้มีอะไรบ้างเนาะ นอกจากเครื่องกระสุนอาวุธปืน ก็จะมี พวก อาหารนะครับ ที่ คนสำคัญของผมฝากมาให้ทานเนาะนี่เป็นปลาสลิด ก็คิดถึงนะครับ ข้างในก็จะเป็นพวกผ้ายางมีเดินป่านะครับ นี่เลยครับขาดไม่ได้ปลาร้ายุคนี้ต้องมีปลาร้า ยอมหนักครับเพื่อความอร่อยเพื่อคนสำคัญฝากมาเราต้องแบกเองนะ ข้าวสาร1 กิโลเนาะ ก็จะมี ผ้าอนามัยนะครับ ผ้าอนามัยที่ผมนำมานี่มัน ช่วยได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะล้อเบียดหรือ ไว้รองเข่ารองศอก ห้ามเลือดก็ได้นะครับ นี่ห้ามเลือดได้ดีมากเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ ผ้าก๊อซสำลีของทบนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นผู้ชายพกแบบนี้ที่เป็นทหารก็จะเข้าใจนะครับ รุ่นดึกดำบรรพ์นะครับ ที่พกแบบนี้รุ่นใหม่ๆไม่รู้จักแล้วล่ะครับ ข้างล่างนี้ก็เป็นน้ำพริกนะครับ ที่เอามาอยู่ฝั่งให้นะครับ ของสำคัญเลยนะครับมีน้ำพริกเอยอะไร นี่ ทำให้ทหารพรานเราอยู่ในภูมิประเทศได้นานมากครับถ้ามีน้ำพริก แค่แจ่วบองนี่ก็อยู่ได้นานแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆ คืนเราก็นอนในนี้นะครับ นอนตามพุ่มไม้ใบป่าเนี่ย โอ้น้ำร้อนเลยน้ำเปื่อยอย่างดี เย็น น่าจะกินเย็นๆสมัยทำไมมันร้อน แล้ว ใช่ ครับ แกสิคุรินเรียกอะไร
บอนช้อน
บ
<laughs> บอนช้อน
อนช้อน
ครับแล้วก็
อ๋อครับสุรินทร์ภาคใต้เรียกบอนช้อนครับ เอาไปผัด
ที่อื่นไม่รู้เหรอ
น้ำมันหอย แถวสุรินทร์เรียกบอนช้อนครับ เขาจะไม่เก็บเขากลัวมันขมแต่แบบนี้อร่อยครับ กินกับส้มตำ ส่วนยอดนี้เขาเรียกยอดลำเพ็งนะครับภาคใต้ ผัดน้ำมันหอยลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ เวลาที่เราไม่มีอาหารข้าว ใช้เป็นผักเหนาะได้ครับ มีขึ้นอยู่ทั่วไปที่ชื้นริม คลองริมบ่อน้ำนะครับเพื่อนๆครับนี่เป็นดงผักกูดนะครับ ซึ่งเราก็จะเก็บ ยอดอ่อนของผักกูดเนี่ย ไปผัดไปยำก็ได้ครับไปทำเป็นอาหาร เราเดินหายอดอ่อนมาก่อนครับ ส่วนมากจะชาวบ้านจะเก็บไปแล้วนะครับ เนี่ยครับมันจะ มีลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้จะแข็งนะแข็งนะ นี่ผักกูด ทากก็เยอะครับ ทากดูดเลือดก็มี การเก็บไปเรื่อยๆครับ